สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่านนะคะของสวนณัฐธนัน แชลแนลนะคะ วันนี้นะคะเราพากันมาอยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ซึ่งอยู่กับสวนของคุณบัณฑิตนะคะ
บัณฑิต
ซึ่งเราเมื่อช่วงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนปี หกหก นะคะ เราทำโรงเรือนแล้วก็ทำการปลูกต้น
ครับผม
นับถึงตอนนี้ก็คือ เก้าเดือนเก้า
เก้าเดือน
เดือน แล้วก็ทำการรุ่นนี้คือทำการสะสมอาหารเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ที่พามาชมกันคือเราจะมาชมการตัดแต่งกิ่ง คือเรามาตัดแต่งกิ่งกันเพื่อให้ติดผลผลิตในชุดแรกนะคะ สะสมอาหารเริ่มมาก็ทำครบ สี่ ครั้งแล้วตามที่เราแนะนำกันเนาะ
ใช่ครับ
ในส่วนของปัญหาตัวนี้ที่เจอก็คือ หนึ่ง กิ่งของเครน ยังเลี้ยงแล้วแตกไม่สม่ำเสมอกัน แต่ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียด <laughs> นะคะ คือในสำหรับมือใหม่เลยที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย เลี้ยงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาตัดแต่งกิ่งกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อนว่าต้นที่เราสะสมอาหารเรียบร้อยแล้ว ลักษณะต้นจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็คือหลังจากที่เราทำการสะสมอาหารครบแล้วนะคะ ลักษณะใบลักษณะอะไรที่เราดูความพร้อมของการ ที่จะตัดแต่งกิ่งนะคะ คือใบจะเริ่มกรอบแล้ว แล้วก็ลักษณะตาที่ที่มีอยู่คือลักษณะตาจะมีลักษณะตาอ้วนๆนะคะ เราดูตาที่เขาอ้วนๆ พวกนี้คือมีความพร้อมในการที่จะสามารถตัดแต่งกิ่งได้แล้วนะคะ อันนี้มีในคลิปเก่าๆไปเปิดหาดูกันได้ แต่เดี๋ยววันนี้จะลองตัดแต่งกิ่งให้ดู ลักษณะการเลี้ยงทรงต้นนะคะ ที่เราเลี้ยงนี่คือเป็นทรงของก้างปลา ลักษณะทรงของก้างปลาเนี่ยมือใหม่จะเลี้ยงง่าย แล้วก็ทำการจัดทรงง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นก้างปลาออกมาสองข้าง เรามีกิ่งอาร์มมาก่อน แล้วก็จะมีกิ่งเครนแตกออกด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ พื้นที่สามโรงเรือนนะคะ เราจะปลูกทั้งหมดหกสายพันธุ์ โรงเรือนละสองสายพันธุ์ เริ่มตั้งแต่สวิสพาย บิ๊กเพอร์เลต ไซมัสแคทนะคะ มานิเคียว เอ่อ สกาลอตต้า แล้วก็ซูเปอร์สวีทค่ะ ทั้งหมดหกสายพันธุ์ในสามโรงเรือนนี้ ซึ่งทำการตัดแต่งกิ่งพร้อมกันภายในวันนี้นะคะ นี้เป็นกิ่งเครนเนาะ เราก็ดูอะค่ะ ดูตา ถ้าสมมุติว่าตามันอ้วนดี เราก็จะดูที่จำนวนประมาณห้าตานะคะ จริงๆคือไม่ต้องนับก็ได้ แต่เราสังเกตดูว่า อ่ะ สมมุติเนี่ยตาเนี่ยยังอ้วนสวย เราก็ตัดตรงนี้ได้เลย นะคะ เนี่ย เราไล่ไล่ไล่มาเราดูตาค่ะ ปกติจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้าถึงเจ็ดตา ถ้าสมมุติตาที่หกมันอ้วนดี เราก็ตัดเอาอันนี้ได้เลย ตัวเถาที่เหลือค่ะ เดี๋ยวเราเก็บทิ้งลงมาแค่นั้นเอง ลองตัดดูได้ อันนี้ตามันเดี๋ยวนุชขออนุญาตเก็บ กิ่งกลับ หน่อยนะคะ เร็วมาก
นี่ก็เจ้าของตัดเอง
<laughs>
นะ
วันนี้มาดูให้ช่วยกันตัดแต่งกิ่ง รอบต่อไปพี่ก็จะทำเองได้แล้ว จริงๆไม่มาพี่เขาก็ทำได้ แต่เราก็อยากมาดู <laughs> มันงามแค่ไหน
ใบ
ใช่ค่ะ ใบโคนที่เหลืออยู่เราลิดออกหมดเลย ค่ะ ก็อันนี้คือเราตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากนี้วิธีการที่ทำก็คือเราจะทำการทำความสะอาดโรงเรือน
ครับผม ครับ
เก็บกิ่งเก็บใบที่เราตัดแต่งออกจากโรงเรือนไปให้หมดนะคะ แล้วก็วันนี้ทำการรดน้ำ
ครับ
เอาแบบชุ่มเลยเต็มพื้นที่นะคะ อัดเต็มพื้นที่แล้วก็ช่วงเย็นๆหน่อย ขอเป็นการพ่นล้างกิ่งด้วยตัวยาที่พี่เคยใช้ก็คือมีเชื้อรา มีหนอนมีเพลี้ยไฟ
ครับ
อันนั้นอัดก็ขอชุ่มเหมือนกันทั้งลำต้นแล้วก็กิ่ง อัดให้ชุ่มที่ให้ฉีดช่วงตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่ามันจะได้มีการระเหยของยาช้าลง มันก็จะทำให้ยาเข้าไปทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วในส่วนของพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าขอเป็นเช้าก่อนแดดออกใช่ค่ะ
มืดเลย ได้
ทำการป้ายตาด้วยดอแม็ก
ครับ
เราจะผสมน้ำหนึ่งลิตร
อืม
ดอแม็กหนึ่งร้อยซีซี
ครับ
แล้วก็เติมยากันเชื้อราที่เป็นผงลงไป
ครับ
ไม่ต้องเยอะเพียงแต่ว่าให้มันเห็นเป็นสัญลักษณ์ว่าเราป้ายแล้ว มันจะขึ้นเป็นคราบขาวๆให้เราเห็น เพราะไม่งั้นดอแม็กอย่างเดียวมันใส
ครับ
เดี๋ยวตาไหนป้ายแล้วเราจะหลงกัน เราก็เลยเติมยาเชื้อราลงไปหน่อยนึง
ได้
เราจะป้ายเฉพาะปลายปลายตาเนี้ยค่ะ ด้านปลายสุดอ่ะ
ครับ
อาจจะหนึ่ง สอง หรืออาจจะสามตาได้ เพราะว่าเราป้ายแค่นี้พอ
ครับ
มันมันช่วยในการแตกตาให้สม่ำเสมอกันแต่ว่าไม่ได้มีผลกับการออกดอกนะเพราะการออกดอกนี่อยู่ที่เราสะสมอาหาร
ครับผม
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า <laughs> ได้ดอกดีแค่ไหน
ได้ครับ
เดี๋ยวเราอัปเดตกันขออาทิตย์ละครั้ง เวลาที่ที่ที่เรามันแตกออกมา หรือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเร็วกว่านั้น ก็ขอส่งในไลน์เหมือนเดิมที่เราคุยกัน
ได้ ส่งเป็นรูปให้ดูครับ
ได้ ค่ะ ก็คลิปนี้ยังไงนะคะ ในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งตรงนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว หากว่าเอ่อเดี๋ยวมันมีพัฒนาการอย่างไร เราจะมาขออัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะค่ะ
ยินดีครับผม
ค่ะ หลังจากนี้ก็คือเราจะนับวันนี้เป็นวันแรก
ครับ
หนึ่งวันที่หนึ่งของการตัดแต่งกิ่ง
ครับ
นับไปหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ เรทอยู่ประมาณนี้บวกลบก่อนล่วงหน้าประมาณ สิบ วัน จะได้เห็นผลผลิตที่มันเป็นผลแก่
ครับ
ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่อยๆ แล้วก็ส่งข่าวกัน เผื่อว่าจะมีใครสนใจเข้ามาเที่ยวชมนะคะยังไงก็ตรงนี้พื้นที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ดีครับ ใช่ครับ
และเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันในรอบหลังๆได้ค่ะ ถ้าค่ะท่านใดมีข้อสงสัยประการใดเกี่ยวกับการทำในเรื่องของงานองุ่นนะคะ ทั้งงานโรงเรือนและงานปลูกต้นจนถึงการดูแลนะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่สวนณัฐธนันนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง อย่างไรก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของสวนณัฐธนัน Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ